ปฏิทินจุ่มคริสต์มาส art toy จาก TNT Space ว้าว ก็จะเป็นเซตที่รวบรวม character ของ TNT Space ก็จะเป็นคอลเลกชันที่เขาจะเปิดตัวในเดือนธันวาแต่มารวมอยู่ด้วยกัน อุ๊ย อะไรอะ feel แบบที่วางอะไรนะ อุ๊ย น่ารักมาก เจเด อุ๊ยทุกคนต้องแกะดีๆนะอุ้ยทุกๆแผ่นคือปฏิทินสู อุ๊ยน่ารักอ๋อหรือว่าอันเนี้ยคือเอามาเพื่อวางปฏิทินเปล่า อย่างนี้ไหมเออ Acoustic Wave Vision น่าจะเป็น call ที่รวมฉลองปีใหม่ของ character TNT Space ทั้งหมดนะคะ ดูจากข้างกล่องแล้ว ขอน้องโซล่าก่อนเลย เพราะโซล่าสดใสน่ารัก เป็นตัวแทนของความซุกซนสดใส เจอน้องโดล่า Animal Series น้องบอยเรอัน น้องบอยเรอันเนี่ยหลายคนจะไม่รู้ว่าจริง ๆ นางนะหน้าตาเย็นชาอย่างเงี้ย แต่นางเป็นคนอบอุ่นนะแก อึจึ๊บว้าว แกะตรงลิต้าดีกว่า น้องเป็นหนึ่งใน character ที่เติบโตมาท่ามกลางจินตนาการและความฝัน น่ารักน่ารักข้างหลังเหมือนเป็นโปสการ์ดตัวละครไปเลยอะส่วนด้านในก็จะเป็นคอลเลกชันเดือนธันวา อันนี้ก็บอยเรอันเหมือนกันนะคะ โอเค นี่ตอนนี้มี 4 กล่องแล้วนะคะ นี่ก็คือโดรา น้องจะเป็นตัวแทนของเด็กหญิงที่เต็มไปด้วยความสดใสเปี่ยมพลังนะคะเด้ๆอุ้ยว้าว แล้วเราก็ได้โดรามาอีกหนึ่งกล่อง Secret และตัวนี้ก็คือจิงเกิลเจงเกิลว้าวอุ้ยน่ารักมากทุกคนตรงดูตรงหัวน้องดิ เป็นปุยปุยๆอะบัตรคือน่ารักมาก และตัวที่สองได้แก่ Dream Moment พอน้อง character คนนี้ชื่ออันมูนะคะ น่ารักมาก เรื่องราวของน้องคือจะเป็นตัวแทนของพลังของความอ่อนโยนนะคะ Secret จะมีสองแกละพี่บอยเรอันว้าว มา look แบบเธอเกาใจมาก Secret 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 สองแกะแก Secret Oh my god น่าจะ baby โซล่าป่ะเป็นแล้ว อ่ะ มีกำลังใจละ เราอยากได้จิ้งจอกกับ dragon นะคะทุกคน Secret ที่อยากได้เป็นไง โคอาลา อุ้ยแต่ก็น่ารักอ่ะ อุ้ยหนึ่งสองสามเจเดน Baby Bear โอ้โหหมีสองสายพันธุ์เลย และที่เห็นทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็เป็นซีรีส์เปิดตัวใหม่ประจำเดือนธันวาคมค่ะ สื่อถึงพลังของการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เป็นพลังของความคิดสร้างสรรค์ในการเริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะ ต้อนรับปีใหม่ Happy New Year ฟินมากซานตาคลอสรักซอฟแล้วเพราะ secret ที่ฉัน love มากเลยคือแกแกะออกมาทั้งหมดแล้วดิฉันมีปฏิทินรอต้อนรับปีใหม่แล้ว แล้วมันน่ารักมากเลยนะคะ แล้วถ้าแบบมองข้างหลังก็จะมีน้องๆ character เติมพลังให้กำลังใจ แบบนี้ อุ้ยน่ารักเลิศไหมเลิศ